สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีการปลดล็อกรหัสผ่านในไฟล์ PDF นะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ผมได้สอนวิธีการเข้ารหัสไฟล์ PDF ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการเอารหัสผ่านไฟล์ PDF ออกโดยที่เราไม่ต้องใส่รหัสผ่านอะไรครับ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่รหัสผ่านให้กับไฟล์ของเราก่อนนะครับ นี่ก็คือเนื้อหานะครับ ทดสอบทดสอบก็กดเซฟครับบันทึกเป็นเดี๋ยวผมเอาไว้หน้าเดสก์ท็อปแล้วกัน เลือกเป็น PDF ตั้งชื่อว่าทดสอบแล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านให้มันครับ คลิกตัวเลือกแล้วก็เข้ารหัสเอกสารด้วยรหัสผ่านนะครับ ก็กดตกลง แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เราต้องการไปครับ รหัสผ่านต้องมีความยาวอย่างน้อย 6 ตัวนะครับ ถึง 32 ตัวอักษร เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วก็กดตกลงครับ แล้วกดบันทึกไป เห็นไหมครับ เราก็จะได้ไฟล์ PDF ที่ถูกเข้ารหัสไว้เรียบร้อยนะครับผม ลองเปิดขึ้นมาดูนะครับ มันก็จะถูกเข้ารหัสอยู่นะครับ ทีนี้เราจะใช้ซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะครับ ช่วยในการปลดล็อกรหัสผ่านในไฟล์ PDF นะครับ ซอฟต์แวร์ตัวนั้นก็มีชื่อว่า ilovepdf.com นะครับ Unlock PDF Remove PDF Password Security เนี่ยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทาง description รายละเอียดทางด้านล่างแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดูดิว่ามันจะปลดล็อกให้เราได้หรือเปล่านะครับ เราก็เลือกไฟล์ PDF ที่มันถูกเข้ารหัสอะเลือกไปเลยครับ select PDF file แล้วก็หาไฟล์ของเราครับ ตั้งชื่อว่าทดสอบที่ถูกเข้ารหัสนะครับ แล้วก็กดเปิดครับ แล้วก็ unlock PDF ครับ ขวามือตรงนี้นะครับ กดไปเลย มันก็จะขึ้นบอกว่าให้ดาวน์โหลด unlock PDF นะครับ ก็คือ ดาวน์โหลดไฟล์ที่ปลดล็อกแล้วอะโหลดมาแล้วนะครับ อยู่ทางด้านนี้ เดี๋ยวเราลองกดดูว่ามันจะยังติดรหัสผ่านอยู่หรือเปล่านะครับผมเห็นไหมครับ รหัสผ่านที่เคยถูกใส่ไว้ก็ถูกปลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยพลังซอฟต์แวร์ แต่มันก็จะมีบางไฟล์ที่ถูกเข้ารหัสและไม่สามารถใช้ซอฟต์แวร์นี้ปลดล็อกเข้าไปได้นะครับ เพราะว่าความปลอดภัยในแต่ละไฟล์มันไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นพวกสลิปเงินเดือนที่ต้องใส่วันเดือนปีเกิด แล้วก็พวก รหัสบัตรประชาชนที่มี Security สูงๆขององค์กรใหญ่ๆเขาครับ ในส่วนนี้ก็จะซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็จะไม่สามารถทำได้นะครับ แต่โดยทั่วไปในความปลอดภัยธรรมดาก็สามารถทำได้ครับ เดี๋ยวเพื่อจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ โอเค คลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ